สวัสดีครับ วันนี้สวนลุงเป็ดพนัสนิคมชลบุรีโดยผมเป็ด SPK Service Paint นะครับ จะทำการ แยกหน่อ ฟอริด้านะครับหน่อฟอริด้าแยกหน่อวันนี้นะครับ ความสูงนี่ โอ้ ดูจากคร่าวๆแล้วก็ <coughs> ถึงปลายใบนะมันตกถึง1.50 เมตรครับได้ครับ จากเง่าถึงปลายใบนะครับครับผมเอง1.50 เมตรได้นะครับ ดูนะครับด่างจะจัดเลยนะครับ ขุดสดเราก็จะลงชำนะครับ วันนี้เรามาดูวิธี การขุดสดก่อนนะครับ ง่ายๆครับ เริ่มต้นล้างรากครับเดี๋ยวขอเก็บทิ้งกันนะครับ ล้างรากล้าง หรือคุยรากให้เจอนะครับ พอเจอรากแล้วปุ๊บแยกให้ได้นะครับ ว่าไหนของแม่ของลูก และอันไหนของน้อง นะครับ เหมือนอย่างต้นนี้นะครับ หรือผมคุยรากแล้วลุงเป็ดคุยรากแล้วก็จะเจอรากของเขาที่ใหญ่ๆใกล้เคียงกับแม่ แล้วก็มีทั้งของแม่บางส่วนเราถ้ามันใหญ่มันหนาเกินไปเราสามารถตัดออกได้นะครับ เพราะว่ามันอาจจะทำงานยาก ยากสามารถตัดออกได้เราเหลือตัวหลักๆเน้นๆไว้นะครับ ตัวนี้นี่บอกตรงๆว่า ที่แรกเหมือนง่ายครับ นะตอนนี้ก็ ไม่ได้ง่าย เพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะเบียดกันทำไม เนี่ยนะฮะ พันละวันเลยนี่ตัวพี่ อันนี้ตัวน้อง เดี๋ยวผมต้องทำการ แบ่งก่อนนะครับ พอได้แล้วปุ๊บเราโยกหานะครับ โยกหาเขาให้เจอ อันนี้คือตัวน้องระวังตัวน้องได้นะครับ เผื่อใครมีเคสแบบผมนะครับ มีอะไรแบ่งปันกันได้ครับลุงเป็ดเราใจดีครับ ปกติแล้วถ้าเป็นของฟลอริดาหรือของกล้วยใหญ่เนี่ยผมจะใช้เสียม เจอเคสนี้มาเสียมวางเลยครับ นะครับ วิดีโอนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับบางท่านนะครับ น้องใหม่ หรือใครที่สนใจนะครับ ถ้ามันเยอะเกินไปก็ตัดวิดีโอไว้ก่อนไว้ชุดหนึ่งก็ได้นะครับ โอ้โหรู้เรื่องเหมือนกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง ครับเราดูกันต่อ มีดที่ใช้พยายามใช้มีดสแตนเลสนะครับ ฝั่งนี้เข้าไม่ได้ สนุกครับ ตื่นเต้น มันจะคน feel บรรยากาศของลุงเป็ดที่ ขุดแดงอินโดเลยนะครับ แดงอินโดนี่ลุ้นกระทบเขี้ยว กระทบรากครับ ถ้ากล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำไซส์ใหญ่นี่เน้นงัดครับ ไม่เจ้า โอเค ครับ เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วนะครับ ลุงเป็ดจะดึงแล้วนะครับ นี่ครับ เราต้องช้อนเราต้องรู้จากก้นเงาก่อนก้นเงาอยู่ไหนนะครับ บางอย่างลุงเป็ดขอดึงนะครับ นี่ครับ ยังไม่ได้ล้างนะครับ ขุดสดๆจัดตรงเต็มๆเช็คความสูง ลุงเป็ด170นะครับ จะบอกว่าตั้งแม่ก็จะหาเวอร์ไปโอ้โห150ได้ครับ ไซส์ใหญ่ๆเลยครับ เดี๋ยวไปลงชำครับหรือถ้าใครจะสนใจปาดได้ หุ้มตุ้มก่อนก็ได้นะครับ ไม่ถึงว่าจะปาดแล้วเดี๋ยวผมจะหุ้มตุ้มส่งให้นะครับ หรือจะรอชำก็ได้นะครับอันนี้รากแบบนี้เลยนะครับฟอริด้าสวนลุงเป็ดพนัสนิคมชลบุรี สวัสดีครับ